เช่นเดียวกับน้องๆจากบ้าน เอ เอฟ นะครับนำโดยรุ่นพี่ครับน้องพัชชา ปอ เฟรมและไอซ์นะครับเดินทางมารดน้ำดำหัวอวยพรที่โต๊ะข่าวเหมือนกันนะครับล่วงหน้าครับก่อนสงกรานต์จะมาถึง พวกเขายังฝากเชิญชวนนะครับให้ผู้ที่สนใจอยากจะสานฝันกันเป็นนักร้องนะครับมาร่วมออดิชั่นเพราะว่าพิเศษว่าปีนี้นี่ เอ เอฟ ครบรอบ สิบ ปีนะครับทางทีมงานก็เลยเปิดโอกาสขยายช่วงอายุในการสมัครนะครับเป็น สิบห้าถึงสามสิบ ปีนะครับนอกจากนั้นพวกเขายังฝากผลงานแถมฝากเสียงเพลงสดๆนะครับโดยเฉพาะน้องปอ เอ เอฟ ครับมากับเพลงโกรธไหลย้อนนะครับ
สงกรานต์เทศกาลชุ่มฉ่ำหัวใจ ไม่ว่าอยู่ที่ไหน ไปไกลก็ต้องกลับมา
เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อนเขาเรียกว่าโกรธไหลย้อนผู้หญิงนิยมเป็นกันเยอะ เขาเรียกว่าโกรธไหลย้อน